อ้าว จิบหายแล้วทีนี้
นักปัดมาหนึ่ง
ลูกหมาก สายเกียร์นะครับ ขาดครับ ขุนช้าง
เป็นแนวปีนี้
โอ้รถดีคลาสสิกเหลือเกิน เบาะคือคลาสสิกแต่ว่าสั่ง
นี่แหละ
ฮะ ช่างเป็นเบาะที่คลาสสิกเหลือเกินครับขายต่อบ่สั่ง
บ่
บ่ขายอีก หาซื้อยากเลยนี่ หาซื้อไม่มีขายนะครับเบาะ อ้าวฝั่งนู้นเป็นยังนะ ฮะ เป็นยังนั้น เอ๊ะทำไงจะหาซื้อเบาะแบบนี้ได้เนี่ย เบาะแต่ง
น่าเป็น
อ้าว ดับอีกฝั่งนู้น ใส่ตัวไหนที่มันขาด ตัวทางไหนสายเซฟหรือสายเกียร์ สายเซฟอ๋อเนี่ย แค่นี้เอากล้อง ก็เลยจะพังไปกับรถนี่แหละนี่ครับ ตัวนี้นี่ร่องรอยจับให้เบิ้งนะทางซี่ให้เบิ้งนะ นี่ครับตัวที่มันหัก
นี่มันขาดนี่สิ
บ่เป็นหยัง
ผู้ตัวนี้
ถอดไปซื้อใหม่หัวลูกบาศก์ตัวนี้มีขาย ขุนช้าง หายหน้าหายตาไปหลายเดือนนี่ไปอยู่ไหนมา
อยู่ในป่า
อยู่ในป่าเลยนะ ป่าไหนสวนป่าดงพอง
ป่าดงดิบ
<laughs> ป่าดงดิบ หายหน้าหายตาไปนานครับ เจ้าขุนช้าง พี่ชายของเบียร์น้อย เออ เบียร์น้อยไปไสวะ คือบ่เห็น อยู่นำกันบ่ นี่มีผ้าม่านรูดปิดอีก ยัง ขาหม่องใส่เกียร์หัก
ขาหม่องใส่เกียร์หัก
เออ เอา
ถอยหน้าบ่ได้ โอ้ ถอยหลังบ่ได้คือกัน
ก็บ่ฮู้แล้วนั่น มันคาอยู่ทาง อันนี้ก็ลูกหมากเกียร์
อันนั้นนี่นะ
ว่าขาหม่องใส่เกียร์ ว่าแม่นอยู่เกียร์ติ
นี่ ของเพิ่น
ใจ
นี่แม่น ของเพิ่นมันเป็นสองขาเนาะ
เออ
เออ
อ๋อ อันนั้นขาหัก
แม่น ตัวนี้มันเป็นแต่ขายาวมาจังซี่
อันนี้ลูกหมากหัก เอาเปลี่ยนกันติล่ะ เอาขานี่ไปให้เพิ่น ได้บ่
ไม่ใช่ความกันเพิ่นเลย แนวรถจอดบ่ได้เฮ็ดเนาะ
คือบ่ไปเฮ็ดกัน บ่ไปเช็ค แอร์เย็นบ่ทาง
เย็น
เย็นสุดยอด ขุนช้างฟ้าบันดาล
ดึงเอาบ่
แม่น ดึงเอาเลย เวลาเซฟก็ดึงแล้วก็กึกกึก
น่ายากเลย
โทรตามนายช่างประจำทีม อยู่ไสล่ะช่างอา
เปลี่ยนเองก็ได้
เอาตาตัวนี้ไปซื้อ
เดี๋ยว วันนี้บ่ได้ซื้อดอกเขาว่า
เฮ็ดจังได
มันมีสายเก่าหมู่พวกมันขาด
อ๋อ ไปเอาแต่หัวมัน
แม่น
แม่น แม่น เอาตัวอย่างไป เผื่อมันบ่มี เผื่อได้ไปซื้อ อยู่ไสล่ะเถ้าแก่เฮาบัดนี้
รถคันนี้ให้แต่ถืกด่าเว้ย
ฮะ
รถคันนี้ให้แต่คนถืกด่า
ว้าย คือว่าจั่งซั่น รถคันนี้เฮ็ดให้แต่คนถืกด่า ติดบ่ โอ้ย ขายต่อซะเบาะแหม ขายต่อบ่ เอ๊ะ ตัวนี้ขายจักบาท ขายจักบาทตัวนี้คลาสสิก ตัวนี้กับตัวนั้นตัวใดคลาสสิกกว่ากันวะ มันสั่ง
พอกันกัน
นี่ตัวนั้นมีฮอดเบาะฮองอีก ตัวกลางจักบาทตัวกลาง
บ่รู้
นี่คลาสสิกเนี่ย อยากได้มาก แต่ว่าขุนช้างเขาไม่ขายนะครับ ไม่รู้จะทำยังไง โอ้โห เอาไปดูฝั่งนู้นหน่อย เป็นอะไร หนุ่มขวัญ เป็นยังไงหนุ่มขวัญ
เกียร์ขาด
ใส่ อ๋อไอ
ไม่เคยเชื่อมไป
ขา เออเชื่อมเอา
แต่มันค่าเกียร์เรียนไปอูได้อยู่
แสดง
เออไปที่ล่ะ
ดินเดสัน
นะ
ดินเด
ไปอย่าไปนั่งที่
ไป มันค่าเกียร์อะไรนี่
เกียร์สามว่ะ
มันสิไปได้ปะล่ะ
ก็เลียไปเลยเลียขาดออกไปเลย
มันออกรถเท่าเด
ไปได้ไปได้อยู่
ออกเลย
อันนี้ขาเกียร์หัก นะแต่ว่าค้างเกียร์สามก็บอกหนุ่มขวัญบอก ไปไป ไปรถไป ไปเชื่อมก่อนครับ ไอ้นี่วิ่งไปเชื่อม
โอ้ยไม่ใช่ตก ปลาตกไปอยู่ข้างปลาเลยอ่ะ
วิ่งไปเชื่อมได้หนุ่มขวัญ
เขาเอิ้นแนวอีหยังมันตี
ขาเกียร์น่ะนะ
อ๋อ
เออ
อันนั้นเดเป็นหยังน่ะ
โอเค